You take me home said สวัสดีค่ะ MSL ศูหกแบมแบมบี้เสมอใจจอจอนใหญ่ยิ่งผู้เข้าประกวดมีสตัลีสองนยี่สิบ MSL 07 b e a อ t y อริสาสอนสวรรค์เอ็มเอนย์แปด

M S L หนึ่งยร็อคตุริตุราหวังรับเรือน M S L สิบเอ็ดกระทานรสาปราบสมรชัย M S L หนึ่งสองรินรินดาดาสุวรรณแสง